Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี นี่คือมือถือซีรีส์ A อีกตัวหนึ่งเลยนะผมที่เหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการความคุ้มค่า ความใหม่ ความปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิภาพนะครับเรียกได้ว่าเครื่องนี้นะผมเป็นอีกเครื่องหนึ่งเลยที่เหมาะมากสำหรับใครที่อาจจะอยากเปลี่ยนมือถือใหม่ผมหรือว่าอยากหารุ่นใหม่ในราคาหมื่นต้นๆนะแล้วก็การหารุ่นใหม่ในครั้งนี้นะไม่ใช่การหารุ่นใหม่เพียงแค่เปลี่ยนเครื่องเฉยๆแล้วก็ได้ใช้อะไรเหมือนเดิม แต่ว่าอยากได้อะไรใหม่ๆ Samsung Galaxy A สอง หก ห้า จี ตัวนี้มีอะไรแบบนั้นให้ทุกคนแน่นอน เพราะว่าตัวนี้นะผมมีการอัปเกรดจากรุ่นก่อน a25 เนี่ยเยอะมากพอสมควรนะผมรับรองได้ว่าถ้าใครซื้อไปใช้นะผมหรือว่าใครที่จะอัปเกรดมือถือ ขยับมาเป็นรุ่น A สอง หก ห้า จี ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีหลากหลายอย่างที่เปลี่ยนไปแน่นอนนะผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะพาทุกคนไปรู้จักตัวเครื่องนี้มากขึ้นนะผมแล้วก็การอัปเกรดฟีเจอร์หลากหลายรูปแบบนะมีอะไรบ้าง หรือว่าการที่เราจะซื้อรุ่นนี้นะแล้วมันคุ้มค่ามันคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่า และที่เราบอกไปว่ามันมีฟีเจอร์ใหม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูทีละสเต็ปกันนะครับอย่างแรกเนี่ยตัวเครื่องนี้เลยผมอยากให้ทุกคนได้ดูตัวเครื่องกันก่อนนะ A สอง หก ห้า จี นะผมก็เรื่องของดีไซน์จริงๆเนี่ยเขาก็มาใน line up เดียวกันหรือว่าแบบเดียวกันของ เอ สามหก กับ เอ ห้าหก นะผมก็คือมาแบบเดียวกันหมดเลย เรื่องดีไซน์ด้านหลังเนี่ยก็จะมีกล้อง สาม ตัวด้วยกัน แล้วก็ฝาหลังก็เป็นกระจกแล้วนะครับผมตอนนี้นะผมแล้วก็มีขอบเครื่องมี Key Island เหมือนกัน หน้าจอตัวเครื่องนี้นะผมจะได้อยู่ที่ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วเป็น Full เอช ดี Plus นะผม Super AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับแถมตัวนี้นะผมได้ชิปเซ็ต Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ มานะผมสามารถเล่นเกมได้ลื่นขึ้นเร็วขึ้นนะผมบวกกับตัวระบายความร้อนที่ใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ เรื่องของการเล่นเกมมาสบายแน่นอนทุกคน ทุกคนได้ Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ ไปบวกกับตัวระบายความร้อนที่เขาอัปเกรดให้ใหญ่ขึ้นถึง สามจุดเจ็ด เท่า คือมันเห็นได้ชัดมากๆจากรุ่นก่อนขยับมารุ่นนี้ว่ามันใหญ่แค่ไหน แล้วเวลาเล่นเกมน่ะไม่ต้องห่วงเลยนะ แล้วก็เอาไปใช้ข้างนอกเนี่ยก็ไม่ร้อนเร็วมากนะ ผม test การเล่นเกมให้ดูเล็กน้อยนะผมว่าเป็นยังไงเนาะหรือด้วยตัวนี้เนี่ยเราจะได้แรมกับรอมนะผมมาที่แปดกิกแล้วก็รอมสองร้อยห้าสิบหกกิกสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card สูงสุดอยู่ที่สองเทราไบต์นะครับ ตัวนี้สามารถกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด ได้นะ แล้วก็เรื่องของการอัปเกรดตัวนี้ก็ได้มาจัดเต็มเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าเราสามารถอัปเกรดระบบปฏิบัติการ Android หก เวอร์ชันนะผม แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัย หก ปีนะครับมาพร้อม สอง สีด้วยกันก็คือสี Light Green แล้วก็สี Black นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องแรกนะผมที่ทุกคนซื้อไปทุกคนจะได้สเปคแบบนี้ไปเลย ได้การใช้งานเหล่านี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เรื่องดีไซน์ต่างๆที่ทุกคนจะได้ถือนะว่าเป็นการโทรต่างๆ การใช้งานการจับต่างๆเนี่ยมันก็มีเสน่ห์ของมันนะผมในตัว เอ สอง หก ห้า จี ตัวนี้นะ แต่บอกเลยว่ามันยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับผม เพราะว่ามันยังมีอีกหลายอย่างนะผมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้เงิน หมื่น ที่จ่ายไปเนี่ยได้คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เรื่องต่อมาก็คือเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นของมือถือรุ่นนี้เหมือนกันนะผมก็คือเรื่องของกล้องนะครับผมซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังต่างๆเนี่ยเขาก็มีอัปเกรดมาให้เหมือนกันนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอย่างกล้องหลังเนี่ยมีอัปเกรดอะไรบ้างนะผมตัวกล้องหลังเนี่ยเราได้กล้อง สาม ตัวมาอยู่แล้วนะผมซึ่งกล้อง สาม ตัวเนี่ยมีกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะผมมีกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับกล้อง Ultra Wide อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็กล้อง macro สอง ล้าน พร้อมกับกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ภาพนิ่งที่ถ่ายออกมานะ สามารถถ่ายภาพได้คมชัด แล้วก็สามารถเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยในหลายสถานการณ์ได้เลยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการถ่ายวิดีโอนะสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ระดับ Ultra เอช ดี นะผม โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ในกล้องหลักข้างหลังนะครับผมพร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับ จริงๆส่วนตัวผมผมได้ไปลองใช้มาเยอะพอสมควรในเรื่องของการถ่ายภาพจริงๆนะคือไม่ว่าจะเป็นถ่ายสถานการณ์ไหนก็ตามถ่ายภาพคนต่างๆถ่ายสถานที่อะไรเงี้ยการถ่ายภาพกล้องหลังต่างๆอ่ะตามภาพที่คนได้เห็นอ่ะจริงๆผมมองว่าแบบมันทำออกมาได้โอเคได้สวยเลยนะทุกคนทุกคนสามารถเอาภาพไปเก็บสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันได้เลยทุกคนสามารถเอามือถือรุ่นนี้ไปใช้งานในชีวิตจริงๆนะผมไปเก็บภาพไปเก็บ moment อะไรต่างๆแล้วได้ภาพที่สวยงามมาอยู่นะก็คือสามารถเอาไปทำได้นะผมยิ่งเราใช้ตัวกล้องที่มันเป็นโหมด Pro อะไรเงี้ยสามารถที่จะทำภาพได้มาได้สวยเลยนะผมเราสามารถปรับ white balance เองปรับ speed shutter เองปรับ ไอ เอส โอ เองอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้แบบการถ่ายภาพมันสนุกมากยิ่งขึ้นนะเผื่อใครที่แบบว่าอาจจะคุมแสงเองอยากจะได้แสงเองแล้วภาพมันสวยขึ้นมาจริงๆนะผมที่เราไปถ่ายมาเรื่องของกล้องหน้านะครับผมก็โอเคอ่ะมันคือก็ไม่ได้ดูแบบว่าเป็นภาพที่แบบใช้ไม่ได้เป็นภาพที่แบบโอ๊ยถ่ายกล้องหน้าไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยสิบสามล้านพิกเซลที่เขาให้มาก็คือถือว่าเป็นภาพที่ทำออกมาได้โอเคนะผมในจุดของแบบเออเรายังเห็นสีปากของเราชัดเจนสีผิวของเราเรายังเห็นได้ชัดเจนอยู่นะครับผมในราคาหมื่นต้นๆที่เราจ่ายไปก็ถือว่าทำให้ได้เห็นชัดเจนนะผมเรื่องของการเบลอต่างๆการโฟกัสต่างๆก็คือทำออกมาได้โอเคได้ดีเลยนะครับเรื่องของวิดีโอจริงๆวิดีโอ โฟร์ เค นะผมที่ถ่ายออกมาก็ถือว่ามีความคมชัดนะแล้วก็เวลาเดินถ่ายผมมีการแบบเดินไปถือไปแล้วก็ถ่ายผมอยากรู้ว่าการสั่นเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยทำได้ดีทุกคนทำออกมาได้โอเคเลยนะครับผมเรื่องของการสั่นไม่ว่าจะเป็นการถ่ายตัวเราเองทำ vlog อะไรเงี้ยใช้ ultra wide ในการถ่ายตัวเอง vlog ไปมาแล้วก็หรือว่าการถือแบบนี้นะผมแล้วก็ใช้เลนส์หลักเนี่ยในการถ่ายทุกอย่างที่เราเห็นข้างหน้าเหมือนแบบทำ vlog ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ทำได้ทุกคนแล้วยิ่งอัดวิดีโอ โฟร์ เค ออกมาจริงๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอตัวเนี้ยมันเป็น optical zoom หรือว่ามันสามารถซูมมันไม่มันไม่ได้มีเลนส์ซูมเข้ามาหรือว่าเลนส์ tele เข้ามาใช่ไหมแต่ว่าการเก็บภาพแบบบางทีมันอาจจะได้เก็บได้แค่เลนส์หลักแล้วก็เป็น master ธรรมดาไม่ได้เป็นแบบว่าซูมเข้าไปเจาะรายละเอียดอะไรได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเสน่ห์ของมันอีกอย่างนึงก็คือมันสามารถเก็บบรรยากาศโดยรอบได้แล้วก็ความละเอียดที่มันให้มาหรือว่ามิติของภาพอะผมรู้สึกว่าผมแอบชอบนะอ่าอันนี้บอกก่อนนะทุกคนว่าส่วนมากที่ผมใช้ส่วนมากผมจะชอบใช้โหมด Pro ในการอย่าง Pro ไม่ว่าจะเป็น Pro รูปภาพหรือว่า Pro วิดีโอในการถ่ายนะแล้วสิ่งที่มันได้มาคือมันออกมาสวยจริงๆนะผมแล้วก็ออกมาในจุดที่มันรู้สึกโอเคอะสำหรับส่วนตัวผู้ใช้งานจริงๆอะในมุมมองของการที่แบบว่าเราไม่ได้เป็นมือถือรุ่นนี้เราอาจจะไม่ได้เป็น geek ในด้านของแบบว่าเฮ้ยเราซื้อไปว่าเราอยากจะให้แบบรุ่นท็อปเหมือนรุ่น flagship เลยแล้วมองว่าแบบอันนั้นมันคือรุ่น flagship ที่เขาใส่มาครบพร้อมทุกอย่างแล้วแต่ว่าในสเปคนี้อ่ะที่ที่เราได้สเปคเหล่านี้มาได้กล้องห้าสิบล้านมาอะไรเงี้ยแล้วเราไปถ่ายแล้วมันได้ภาพแบบนี้มาให้เราเรารู้สึกว่าเอ้ยมันจ่ายไปหมื่นต้นๆเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะแล้วก็ความคมชัดของมันอะจริงๆมันทำออกมาได้คมชัดจริงๆทุกคน มันไม่ได้แย่เลย อันนี้คือกล้องทำออกมาได้ดีเลยนะครับผม เรื่องของท้องฟ้าแสงท้องฟ้าต่างๆเนี่ยเป็นสีสวยนะผม ท้องฟ้าสีน้ำเงินก็เป็นสีน้ำเงินจริงๆอะไรเงี้ย แล้วช่วงวันที่เราไปถ่ายมันค่อนข้างที่จะแอบมีฝุ่นเยอะนิดนึงนะผม ท้องฟ้าอาจจะดูหม่นๆนิดนึง แต่ว่า มันดีจริงๆนะผมถ่าย outdoor ถ่ายข้างนอก หรือว่าถ่ายรูปของเราเก็บครอบครัวเก็บรูปภาพอะไรเงี้ยทำออกมาได้ดีแน่นอนนะ มือถือรุ่นนี้ถือว่าเรื่องกล้องอ่ะไม่มีปัญหาเลย เอาไปใช้งานทั่วไป เอาไปใช้งานแบบว่าในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะ คือมันมันพอแล้ว มันพอแล้วจริงๆทุกคน หลายคนนะผมได้เห็นไปแล้วว่าสเปคเป็นยังไงผมกล้องเป็นยังไง อันนี้คือเรียกได้ว่าเหมือนเป็นพื้นฐานของการใช้งานโทรศัพท์มือถือของเราในปัจจุบันเนาะว่าอ่าหนึ่งสเปคต้องดีเครื่องต้องแรงนะผมลื่นไหลนะผมแล้วก็มีกล้องที่สวยงามนะกล้องหน้ากล้องหลัง อันนี้ผมมองว่ามันผ่านนะ มันสามารถใช้งานได้จริงๆนะแล้วจากที่ไป test มาอะไรเงี้ยจากการใช้ฟีเจอร์หลายแบบแหละผมมองว่าแบบอืมอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ โอเคเลย แล้วก็หลายคนอาจจะรู้สึก เอ้ย เริ่มพอใจแล้ว เริ่มรู้สึกแบบว่า เฮ้ย อยากจ่ายตังค์ซื้อแล้ว แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่า ซัมซุง น่ะเขาไม่ได้ให้มาเพียงแค่นี้นะ จริงๆ ยังมีอีกอันนึงนะผมที่เป็นจุดเด่นของ ซัมซุง เลยเนาะ คือการมี เอ ไอ นะครับผม คือตัวนี้เนี่ยเราก็ได้ใช้ เอ ไอ เหมือนกันใน Galaxy A สองหก ห้า จี ตัวนี้นะครับผม ซึ่งบอกกันเลยว่า เอ ไอ เนี่ยมีทั้งเรื่องของ เอ ไอ ในเป็นฟีเจอร์การแต่งรูป หรือว่า เอ ไอ ต่างๆ อื่นๆนะที่อาจจะมีในรุ่นตัวท็อปมากกว่านี้นะผม แต่ว่าเขายังใส่มาให้ในตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะผมว่า เอ ไอ ในนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เอ ไอ เรื่องแรกนะผมที่มีในตัวนี้ที่ทุกคนได้ใช้เหมือนกันก็คือตัวของ Circle to Search นะครับผมที่เราสามารถกดค้างไว้นะผมแล้วก็วงแล้วก็ค้นหาทุกอย่างนะครับผมในตัวของ Galaxy ของเรานะผมก็คือในตัวนี้ก็มีให้ใช้เหมือนกันนะผมซึ่งทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วในตัวของ Circle to Search นะครับผมและนอกจากนี้เนี่ยในตัวของ Circle to Search นะผมการใช้งานอย่างอื่นเนี่ยด้านอื่นของ เอ ไอ ก็มีนะผมหรืออีกตัวที่เป็นจุดเด่นก็คือตัว เอ ไอ Select นะผมที่เราสามารถกดเลือกนะผมในจุดไหนก็ได้ของหน้าจอเวลาเราเข้าเว็บไซต์หรือว่าเราเราทำอะไรก็ตามนะผมแล้วก็เราสามารถวาดแบบเนี้ยเพื่อให้มัน crop บางส่วนนะบางทีเราไปเจอของที่สวยบางทีเราไปเจอไอเทมอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากแชร์ต่อเนี่ยเราสามารถกด เอ ไอ Select แล้วก็ ทำงานกับมันได้เยอะมากขึ้นผมเซตเป็น wallpaper เอาตัวหนังสือหรือว่าแม้แต่ส่งไฟล์ที่เรา crop หรือว่า select ตัวนี้น่ะไปให้แชทอันอื่นนะผมอย่างเช่นเราหาสินค้าอยู่เราอยากให้แบบว่าเฮ้ยแชร์ของนี้ไปให้แฟนเราหรือแบบหรือว่าคนที่จะซื้อให้เราอะไรเงี้ยเราก็สามารถส่งไปได้แล้วก็ลบภาพนี้ทิ้งไปได้เลยโดยที่แบบมันง่ายโดยที่ไม่ต้องแบบไปเซฟลงเครื่องก่อนแล้วก็ไป crop รูปตัดรูปแล้วค่อยส่งไปให้เฉพาะส่วนอะไรเงี้ยตัวนี้สามารถทำเฉพาะส่วนแล้วก็ส่งไปได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยมาถึงเรื่องของรูปภาพกันบ้างนะ เอ ไอ ตัวแรกนะผมเรื่องของรูปภาพที่ผมอยากให้ทุกคนได้ดูกันก็คือตัวเรื่องของ เอ ไอ การลบเงานะผม erase shadow เนาะคือเวลาเราเข้ามาในรูปแล้วบางทีเราถ่ายเอกสารต่างๆหรือว่าถ่ายรูปเอกสารแบบเนี้ยแล้วมันติดเงามือของเราแบบเช่นเนี้ยผมพยายามทำให้ติดเงามือของผมอะไรเงี้ยเราสามารถใช้ตัว เอ ไอ นะผมลบภาพแล้วมันเนียนมากขึ้นได้แล้วนะลบ shadow แบบนี้นะผมก็ให้ เอ ไอ มันเนี่ย generate สักครู่หนึ่งนะผมหรือว่า analyze สักครู่หนึ่งนะผมเราก็จะสามารถที่จะลบ reflect เงาเนี่ยทุกคนเห็นปะตรงเนี้ยตรงเงาเมื่อกี้ที่มันทาบอยู่นะครับผมมันจะมีตัวของ ดาวที่ติดอยู่ตรงนี้ ดาวที่อยู่ตรงนี้มันก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะผมตัวดาวก็ยังมีอยู่ แล้วก็สามารถเซฟได้เลยนะผมจะเซฟ Copy หรือว่าเซฟทับไปเลยก็ได้ ก็ถือว่าเป็น เอ ไอ ที่อยู่ในเครื่องตัวนี้ที่เราสามารถใช้งานได้นะผมหลากหลายสเปคที่เราได้พูดถึงกันมานะผมหรือว่าฟีเจอร์ที่เขามีมาให้ว่าจะเป็นกล้องต่างๆ สเปคการเล่นเกม ประสิทธิภาพของมัน หรือว่ามี เอ ไอ เข้ามาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะผมที่จำเป็นเหมือนกัน แล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นอีกพื้นฐานหนึ่งที่ทุกคนก็หวังว่าเฮ้ยมันจะดีหรือเปล่านะผมก็คือเรื่องของการใช้งานด้านความบันเทิงนะครับ เรื่องความบันเทิงของตัวนี้นะทำได้ดีแค่ไหนผมการที่เราได้จอ หกจุดเจ็ด นิ้วมา Super AMOLED Full เอช ดี Plus หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยจะดูหนังฟังเพลงเป็นยังไงบ้างลำโพงเดี่ยวตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยจะดีหรือไม่ดีลำโพงที่ได้มาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าเสียงต่างๆเป็นยังไงภาพต่างๆเป็นยังไงนะครับผมในนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับผมหน้าของเราเนี่ยไม่ซีดอีกต่อไปแล้วจากภาพที่เราขึ้นให้ทุกคนได้เห็นกันเนี่ย
The cliche. 나에 대한 견해 전부 유죄. 바뀐 건 없어 I'm not a changed man. 내 행보는 여전히 down never never die.
Every single night. In the car top down like shades on.
พูดถึง สี่ เรื่องหลักๆมาแล้วนะทุกคนแต่ว่ายังไม่หมดเลย จริงๆมันมีฟีเจอร์อีกอันนึงนะผมที่เหมาะมากสำหรับที่จะเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งนะผมที่อยู่ในมือของใครหลายๆคน แล้วเรื่องนี้นะน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลยนะผมเพราะว่า Samsung เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยมากจริงๆถ้าพูดกันง่ายๆในยุคนี้มันเกิดการโจรกรรมกันง่ายมากๆเลยเนาะแล้วเรื่องของผ่านมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเจอกันบ่อยมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นอายุไหนเพศไหนไม่ว่าจะอยู่ตอนไหนก็ตามอ่ะคือโดนกันได้หมดเลยอ่ะซัมซุงเขาก็เล็งเห็นในจุดนี้นะแล้วก็ในตัวของ เอ สองหก ห้า จี ตัวนี้นะครับผมเขาก็มีฟีเจอร์เรื่องของความปลอดภัยเข้ามาใส่ให้เยอะมากๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นตัว Knox Vault นะครับผมการป้องกันระดับฮาร์ดแวร์เนาะว่าจะเป็นการป้องกันรหัสผ่านลายนิ้วมือนะผมปลอดภัยแน่นอนหรือว่าจะเป็น Auto Blocker นะผมบล็อกการติดตั้งแอปแปลกปลอมลิงก์แปลกๆหรือว่ารูปภาพติดไวรัสต่างๆนะครับหรือว่าตัวของ Thief Protection นะผมที่อยู่บน One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการล็อกเครื่องจากระยะไกลแม้เครื่องเราหายเนี่ยเราก็จะไม่โดนเจาะข้อมูลนะครับหรือว่าอีกอย่างที่เราบอกไปคือตัวนี้นะสามารถอัปเดตระบบปฏิบัติการได้ถึง หก เวอร์ชันนะผมแล้วก็อัปเดตความปลอดภัย หก ปีเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าตัวนี้นะผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่คุ้มค่ามากๆที่มาในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผมที่เราจะสามารถใช้ฟีเจอร์ทุกอย่างที่เราพูดไปเนี่ยบน Galaxy A สองหก ห้า จี นี้ได้หมดเลยนะครับซึ่งมันเป็นการใช้งานในระยะยาวที่แบบยาวจริงๆนะผมและเหมาะมากสำหรับใครที่อาจจะอยากอัปเกรดจากมือถือที่สเปคเก่าๆหรือสเปคเดิมๆที่เราเคยใช้มาแล้วอยากได้อะไรใหม่ๆจริงๆนะผมใน Galaxy A สองหก ห้า จี ตัวนี้นะสามารถเสิร์ฟเรื่องราวเหล่านี้ให้กับทุกคนได้แน่นอนซึ่งมือถือเนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะผมหรือว่าเหมาะกับสายไหนบ้างจริงๆมันครอบคลุมหลากหลายมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องน้องๆหนูๆนะผมหรือว่าแม้แต่พวกเราเองเนี่ยสามารถซื้อไปใช้งานได้หมดเลยนะผมซึ่งตัวนี้เนี่ยมันออกแบบมาให้ทุกคนได้ใช้ครบพร้อมทุกฟีเจอร์อยู่แล้วนะผมใครที่อยากจะขยับขึ้นมาจริงๆนะผมมีงบประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยแล้วซื้อเครื่องนี้ไปผมรับรองว่าไม่เสียดายไม่เสียใจแน่นอนได้เครื่องสวยๆแบบนี้ไปผมได้สเปคดีๆได้ขนาดหน้าจอที่แบบพอดีมือนะเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะผมกล้องถ่ายวิดีโอ เรื่องของฟีเจอร์ เอ ไอ เรื่องของความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมีครบพร้อมให้กับทุกคนหมดเลย ใครที่สนใจใครที่อยากได้เนี่ยผมก็แนะนำไปอีกรุ่นนะ Galaxy A สองหก ห้า จี ตัวนี้เลยนะครับผมที่อาจจะไปอยู่ในมือทุกคนตอนนี้นะผมวันนี้ก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจใครที่อยากได้ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางจากทาง Samsung Official ก็ตามนะผมหรือว่า Shop Store ของ Samsung นะก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ
และสามารถดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับ Samsung Finance Plus ได้อีกด้วยนะครับ
ยังไงใครมีคำถามเพิ่มเติมผมหรือว่าอยากสอบถามตัวไหนเพิ่มเติมอยากรู้เกี่ยวกับ Galaxy A สองหก ห้า จี ตัวนี้เพิ่มเติมเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมหรือว่าใครต้องการสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อตามพิกัดที่เราแปะไว้ให้กับทุกคนได้เลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงจุดนี้นะครับผมและนี่คือทั้งหมดจาก DK Land ครับ